โอ้ เป็นก้อนเลยนั่น เออ มันเป็นก้อนอยู่ตัวนั้น
มันหลีพี่ พี่ เนี่ย มันบานเบิดอะ
มันบานเนี่ย มันแก่บ่ อันน้อยๆ ก็สิแก่เร็วปานนี้
มันเฒ่า
เบิ่งพี้ล่ะครับพี่ กองจุนพูนเลย โทรศัพท์นี่ นี่ดอกหนึ่งครับ เห็ดฟาง ลูกพี่ตำแจ่ว เพื่อนลูกพี่อยากตำแจ่วเห็ดฟาง หัวหน้าแก๊ง เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะครับเนี่ย ส่ำกำปั้นพี้เด้ ได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม กดซับสไครบ์ให้นำ นี่ ตัวนี้เราบอกว่าแม่เราว่าให้ดึงออกเลย ดึงออกมา แน่ เห็นบ่ ดึงออกมา อันน้อยๆ ออกมานำติบัด สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง บ่าวเซียงครับผม มื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดเฟืองอยู่ข้างบ้านครับ เอาเห็ดเฟืองไปตำแจ่ว พอได้อยู่ หลายดอกอยู่ครับ เก็บเอาแต่ดอกที่มันดอกใหญ่ๆ แน่เนาะ ดอกน้อยๆ ไว้ถ้าเก็บมื้ออื่น ไปเก็บเห็ดเฟืองกันครับ ทูเบอร์ พูดไม่ถูก เก็บเห็ดเฟืองกัน
เอาน้ำมา เอาน้ำมาหด
ฮะ โทรศัพท์นี่ นี่ดอกหนึ่งครับ เห็ดฟาง เก็บไปให้ลูกพี่ตำแจ่ว เพื่อนลูกพี่อยากตำแจ่วเห็ดฟาง หัวหน้าแก๊ง เก็บไปให้เสี่ยกรเพิ่นตำแจ่ว ทอดตั๊กแตนนำ เก็บเอาจังซี่ได้เนาะ ปาดเอาจังซี่ได้เนาะ แม่นบ่
ปาดเอา
ดึงเลยบ่ครับ อ๋อ แม่น เราว่าดึงออกมาเลย นี่ ดึงออกมา ดอกจุ่มก็มีครับ
ดอกน้อย
ดึงออกมาเลยแม่นบ่ครับ อ๋อ เขาปาดตีนดอกมันครับ แต่ว่าน่าจะย้อนแสงเนี่ย
บ่ย้อน
บ่ย้อนบ่ เขาปาดออก อยู่ข้างบ้านครับ ไอ้กองขี้เลื่อยแม่เราเอามาเฮ็ด กองขี้เลื่อยแม่เพิ่นเอามาเฮ็ด แม่เฒ่าเราเอามาเฮ็ดเห็ดนางฟ้า เห็ดนางรมขายนะครับ เต็มเลยครับผม เบิ่งติล่ะ อยู่ตีนแม่น่ะเต็ม มันเหยียบเบิดแล้วบ่ เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะครับเนี่ย ส่ำกำปั้นพี้เด้ ได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม กดซับสไครบ์ให้นำ <laughs> นี่ ตัวนี้เราบอกว่าแม่เราว่าให้ดึงออกเลย ดึงออกมา แน่ เห็นบ่ ดึงออกมา อันน้อยๆ ก็ออกมานำติบัด โอ้ย
ดึงออกมาแล้วมันบาดตีนมันที่ผม
บ่แล้ว อันน้อยมันออกมานำ บักหลายหนึ่ง
ไม่ มันแก่
ว่ามันแก่แล้วบัดนี้ อันน้อยๆ ก็แก่แล้ว เอาเบิดซั่น ใส่ ได้หลายบ่เฮ้ย โอ้ โอ้ มัน โอ้ เป็นก้อนเลยนั่น เออ มันเป็นก้อนอยู่ตัวนั้น
มันหลี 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 พี่ พี่ เนี่ย มันบานเบิดอะ
มันบานเนี่ย มันแก่บ่ อันน้อยๆ ก็สิแก่เร็วปานนี้
มันเฒ่า
อันนี้บ่มี มันเป็นกอง เราเอามาเทถมกัน เบิ่งติล่ะครับพี่ กองจุนพูนเลย ไป ไปตัดขาอยู่ในฮ่มแดด แต่ว่าเสียดายตัวมันหลุดออกมานำติละ อันน้อยๆ นี่บ่พอเอามันเด้นี่ นี่ เอาไว้
แล้วจะมีกระปุ้นเด็ด
ไปจี โอ้โห เนี่ยลง
มันอันนั้นแล้ว มันบานแล้ว มันดอกมันน้อยอยู่แต่มันบาน
ดอกมันน้อยแต่ว่ามันบาน โอ้ บ่น้อยเด้อครับเนี่ย ตำแจ่วนี่ ใส่ปลาแห้งบ่แม่นน้อยๆ เด้อนี่ พี่ บางเทื่อก็กดรับบ่ได้เด้อมันค่ะ มันดอกน้อยอยู่ครับ แต่ว่ามันหังอันนี้แหละ ตอนผมมาฮอดน่ะ ตอนมาฮอดน่ะ มันตุปุติปิอยู่เด้ แต่ว่าหังย่างหลบไปเอากล้องคราวเดียวมันก็ เพิ่นก็แตกออกมาจังซี่ เนี่ย มันก็แตกออกมาจังซี่ ตอนมาฮอดตอนตัดนะ พวกเฮาบ่ออกเนี่ย บอกว่าคันเราโทรรับกลับมานะ รับบ่ได้
แม่ก็รับสายแล้วก็บอกให้เราโทรไลน์กลับมา ตุ้ง ตุ้ง
มันก็ดอกน้อยๆ หนึ่งนี่ครับ มันสิบานนะ
ไปค่ะ จะพาไปจับตั๊กแตน
ยังเคลมตั๊กแตนเราปะ ให้เราเคลมตั๊กแตนให้ เราตั๋วว่าตั๊กแตนไข่ไง เราก็ต้องเคลมได้นี่ เบิ่งครับผม เติบหนึ่งอยู่นี่ ผมว่าได้แจ่วครกหนึ่งอยู่ได้นี่ เปิดพุ่นละไป เอาไปล้าง ล้างก่อนเด้อเนาะแม่เนาะ แม่นบ่ เบิ่งครับเบิ่ง ส่ำใดละ ได้แจ่วครกหนึ่งอยู่ ไป ไปเอาตั๊กแตนก่อน ไป เข้มตั๊กแตนตัวไผบอกมันบ่ไข่แล้ววะ ใส่ถุง ไปเอาใส่ถุง เบิ่งตั๊กแตนไปทอดมื้อแลง บ่ทันไข่บัดนี้ นี่ล่ะ จับมาเบิ่ง เอา พอไข่แล้วยัง บีบเบิ่งท้องมัน โอ้ นี่ครับ เป็นด่างเลยนะ ปิดไว้ติล่ะ ปิดติล่ะ
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนเป็นด่างเลยเด้อ กิโลละ 300 ครับผม สนใจสั่งเข้ามาครับ แฟนเพจอ้ายเซียงแชนแนล ไป พอแล้วละ
เดี๋ยวจับให้ดู เออ
นั่นน่ะ ตุ้มคุ้มกันเด้อ นี่
ตั๊กแตนโดงดู
โอเค ไป ขอบพระคุณทุกการรับชมครับผม สวัสดีครับ
เออ
โอเค กำลังแตกออกมา เมื่อกี้ย่างมายังเป็นก้อนอยู่ อันนี้กำลังสิสอดออกมาคือกัน นี่เป็นดอกเนี่ย ฝั่งนี่กำลังสิแตกออกมา จุ่มกุ้มจิ้มกิ้ม ตั๊กแตน นี่ก็ตั๊กแตนครับ ตั๊กแตนปาทังก้า กิโลละ 300 บาท ยับยับ เต็มสมบูรณ์ เต็มไปเลยครับ ตั๊กแตน เดี๋ยวมื้อนี้สิพาทอดตั๊กแตนเนาะ กำลังไข่ เดี๋ยวมื้อนี้ผมพาทอดตั๊กแตน เดี๋ยวไปเก็บเห็ดก่อน เห็ดงาม ไปตำแจ่วก่อน